跟石老师学中文เรียนภาษาจีนกับ石老师นะครับวันนี้เรามาดูเทคนิคการออกเสียงสามพยางค์ของภาษาจีนจะเป็นอย่างไร好，有书的同学请打开第13页คนที่มีหนังสือเปิดหน้าที่13ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวให้ดูรูปภาพ好，我们看这个三音节的重音啊，好，这个三音节สามพยางค์重音ออกเสียงหนักเน้นการออกเสียง โดยทั่วไปนะครับมักจะเป็นรูปเป็นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าจงชินจงจงชินจงจงแปลว่าปานกลางชิงแปลว่าเบาจงแปลว่าหนัก好ก็คือขึ้นต้นด้วยเสียงธรรมดาเสียงตรงกลางก็จะประมาทหน่อยแล้วก็หัวใจหลักอยู่ที่พยางค์ที่3ตัวอย่างเช่น收音机เรดิโอนะครับ收音机สิงคโปร์新加坡新加坡ฮอลลีวูดที่เราชอบดูหนังที่ทำที่ฮอลลีวูดเนาะ好莱坞好莱坞ซีรีส์หนังซีรีส์电视剧电视剧好เก็ตหรือยังครับก็คือเสียงแรกก็คือเสียงธรรมดาแล้วพยางค์ที่2ก็จะข้ามไปประมาทนิดนึงเสียงหนักๆอยู่ที่พยางค์ที่3好โดยทั่วไป3พยางค์ของภาษาจีนเป็นอย่างนี้90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีส่วนน้อยที่ไม่เหมือนใครจะเป็นยังไงเขาเรียกว่าจงจงชินนะครับเขาทีนี้เข้าใจง่ายๆก็คือพยางค์ที่2เน้นพยางค์ที่2แล้วก็ประมาทพยางค์ที่3นักเรียนสังเกตสิพยางค์ที่3ของคำเหล่านี้ของสี่คำเป็นยังไงไม่ได้ใส่เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงเบานั่นเองเขาเสียงเบาที่ประกบใน3พยางค์พยางค์ที่3ออกเสียงเบาแล้วก็เสียงที่หนักๆอยู่ที่ตัวที่2เช่น胡萝卜แครอท没关系ไม่เป็นไร 老狐狸สุนัขจิ้งจกที่มีอายุคนจีนเข้าใจว่าเหล่า狐狸เจ้าเล่ห์มากเพราะฉะนั้นเหล่า狐狸ก็สามารถหมายถึงคนที่เจ้าเล่ห์นะครับ毛孩子毛คือขน孩子คือเด็กๆ毛孩子คือเด็กๆที่ยังมีขนเต็มตัวเลยก็คืออีหนูประมาณอีหนูนะครับหมายถึงเด็กที่ยังไม่โต เอาทีนี้นะครับนักเรียนอาจจะถามว่าเอ้ยแล้วอันนี้เราจำยังไงอ่ะเราจำยังไง好ก็คือวันหลังจือสามพยางค์นะครับจือสามพยางค์ที่เราคุ้นเคยมากที่สุดก็คือ没关系จือสามพยางค์พยางค์สุดท้ายเป็นเสียงเบาแล้วเวลาอ่านเราก็จะเน้นตัวที่สองแล้วก็ประมาทตัวที่สามเข้าใจหรือยังแค่นี้แหละครับคำศัพท์เหล่านี้มีไม่เยอะแล้วก็มีกรณีพิเศษเขาเรียกว่าจงชินชินหัวใจหนักอยู่ที่พยางค์แรกอยู่ที่พยางค์แรกแล้วส่งพยางค์ที่หลังนักเรียนสังเกตสิตัวอย่างเช่น什么的什么的เป็นไงส่งพยางค์ที่หลังอะไม่ได้ใส่เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงเบานั่นเอง好这样的词在中文里面很少เป็นน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็น口语เป็นภาษาปากภาษาพูดที่ติดปาก好什么的我喜欢吃水果ฉันชอบกินผลไม้เช่นแอปเปิ้ลส้มทุเรียน什么的โอ้และอื่นๆนะครับและอื่นๆ什么的怪不得怪不得มีหน้าล่ะ好มีหน้าล่ะเป็นภาษาพูดไหม口语มากมีหน้าล่ะ姑娘家姑娘家好姑娘คือสาวนะครับ家เราเข้าใจว่าบ้านแต่ว่าในภาษาพูดจะมีความหมายว่าเขาน้องเขาสาวเขานะครับ姑娘家แต่รู้สึกว่าปัจจุบันนี้ใช้น้อยลงนะครับเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายวิธีการเลี้ยงดูปัจจุบันนี้มันก็คล้ายๆกันเนาะเพราะฉะนั้นไม่ค่อยคนจีนไม่ค่อยพูดอย่างนี้แล้วอุ้ยน้องเขาสาวเขานะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นโหมันก็ความจริงก็คือ คล้ายกับผู้ชายแล้วเนาะชายหญิงไม่ได้แตกต่างมากไม่เหมือนคนไทยผู้หญิงบางคนยังเนาะค่อนข้าง traditional อ่อนโยนมากแต่ผู้หญิงจีนผู้ชายจีนการวิธีการเลี้ยงดูพอๆกันนิสัยก็รู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างเหมือนอาทิตย์ ตัวสุดท้าย好着呢好着呢ดีอยู่นะ เอ๊ะเขาสองคนเป็นยังไงบ้างได้ยินว่าเมื่อวานน่ะยังทะเลาะกันเลยเอ้า他们好着呢เขาดีอยู่ นี่นา ประมาณนี้นะครับ好นี่คือ จงชินชินนะครับ好สรุปก็คือส่วนใหญ่จะเน้นพยางค์สุดท้ายแต่ถ้าพยางค์สุดท้ายเป็นเสียงเบาแล้วก็จะเน้นตัวกลางถ้าส่งพยางค์สุดท้ายเป็นเสียงเบาแล้วก็จะเน้นตัวแรกแค่นี้เองนะครับ好你记住了吗เดี๋ยวฝึกอ่านอีกทีหนึ่งนะครับ好我是石老师เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ。